คายฮาวแวกซ์ใกล้ comeback คืนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลและมาตินโอเดการ์ดอาจจะชวดช่วยอาร์เซนอลหลายเกมครับอาจจะยาวไปถึงนู่นเลยครับเสร็จหลังเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนครับและอาร์เซนอลกำลังเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเคนันเยลดิชครับ ดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดณเวลานี้จากค่ายยูเวนตุสครับทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily นั่นเองครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลเช่นเดิมเช่นเคยนะครับและคลิปนี้ครับนะฮะ Gunner Daily นั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแต่เสียงนะนะครับแล้วก็อาจจะมาผิดเวลาไปนิดนึงนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกด follow กดติดตามกันด้วยนะครับรักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับก็รบกวนนิดนึงนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่วันนี้ตั้งใจนำเสนอเลยนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันนะมาเรามาลุยข่าวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเริ่มต้นข่าววันนี้นะครับผมพาไปที่เรื่องราวของคายฮาวแว็กซ์ครับหลายคนอาจจะจับตามองละเอ้ยมีข่าวว่าจะกลับมาแล้วเฟ้ยนะครับมีรายงานครับว่าตอนนี้ฮาวแว็กซ์ใกล้ที่จะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็เตรียมกลับมาลงสนามอีกครั้งครับว่ากันว่าเนี่ยไม่ยาวนานจนถึงปีใหม่แต่อย่างใดแล้วนะครับแต่ว่ากันว่านะไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไปนะครับนานที่สุดจะแค่สามสัปดาห์ครับนะฮะโดยที่มีข่าวบอกว่าอาจจะกลับมาได้ภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์เลยครับโดยที่มีการคาดการณ์ครับว่าฮาวแว็กซ์จะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในเกมกับคริสตัลพาเลซครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจับตามองละนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้ เอ่อ แต่ผมว่าอ่ะเป็นถือเป็นข่าวดีก็แล้วกันนะสำหรับคายฮาวแว็กซ์นะครับแต่เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาร์บี้แมตช์แล้วกันนะวันนั้นก็ ดูละว่าใครถ้ากลับมาจริงๆเนี่ยจะได้ลงตัวจริงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยไหมหรือว่าจะยังเป็นเยอเคเรสนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนคนที่ได้ลงไม่ได้ลงแน่ๆสิไม่ใช่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงแน่ๆครับเป็นมาตินโอเดการ์ดกัปตันของเราครับล่าสุดมีรายงานข่าวอาการบาดเจ็บของโอเดการ์ดครับคาดว่าจะยังไม่กลับมาง่ายครับโดยเฉพาะ ในช่วงนี้นะครับว่ากันว่าเนี่ยหายไปเกือบสิบเกมเลยนะครับอาการบาดเจ็บของโอเดการ์ดเนี่ยเป็นที่หัวเข่าครับนะฮะน่าจะกลับมาช่วงหลังเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับก็คาดการณ์ว่าจะไม่สามารถลงสนามได้หลายเกมนะไม่ว่าจะเป็น สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เจอฟูลแลมนะครับแล้วก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ปลายเดือนกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็เดือนหน้านะครับอ้อแล้วก็มีเล่นคาราบาวคัพกับไบรตันด้วยนะครับแล้วยังมีโอ้ยเพียบเลยเบอร์ลี่นัดเยือนสลาเวปรากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ซันเดอร์แลนด์นั่นเองนะครับนะอาจจะได้เห็นในช่วงลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเชลซีอะไรแถวนู้นเลยนะครับหรือว่าจะเลยเถิดไปถึงต้นเดือนธันวาอะไรแบบนั้นนะครับสำหรับกัปตันของเรานั่นเองมาตินโอเดการ์ดครับและอาร์เซนอลครับกำลังเตรียมเดินหน้าคว้าตัวดาวรุ่งจากยูเวนตุสครับเคนัน เยดิชนะครับก็เป็น ดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดณเวลานี้อายุแค่ยี่สิบปีเท่านั้นเองนะครับอาร์เซนอลเนี่ยต้องห้ำหั่นกับลิเวอร์พูลกันหน่อยครับนะฮะมาแย่งชิงตัวนักเตะกันนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนักเตะเองเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรและดูจะเป็นอาร์เซนอลและหงแดงครับที่จะเอาจริงเอาจังกับดีลนี้นะครับสำหรับอาร์เซนอลข้อเสนอของพวกเขาครับนะฮะจะมีการยื่นตัวกาเบรียลเชซุสครับอยู่ในออปชันนี้ด้วยแล้วก็บวกเงินให้อีกสี่สิบสามล้านโอ้โหนะครับมูลค่าถือว่าเจ้าหนูรายนี้มูลค่ามันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในตลาดในตลาดเนี่ยตีมูลค่าเชซุสเนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก สามสิบสี่สิบ ล้านนะนะครับน้อยสุดอาจจะมียี่สิบห้านะนะครับนะถ้าบวกไปอีกสี่สิบนะโอ้โหเยอะนะแสดงว่านี่ ถ้าซื้อเงินใช้เงินเพียวๆซื้อนี่มีเจ็ดสิบล้านเลยนะครับสำหรับเอ่อเยลดิชนะครับตัวรุกของยูเวนตุสในศึกกัลโช่ซีรีอานั่นเองนะครับส่วนจะได้ไม่ได้ต้องรอลุ้นกันหน่อยแล้วก็มีคู่แข่งครับแต่ผมผมคิดว่าไม่ไม่ไม่มาเร็วหรอกนะฮะไม่คงไม่ใช่มกราคมนี้อาจจะเป็นซัมเมอร์หน้าเลยนะครับสำหรับนักเตะรายนี้เออแต่ว่าไม่แน่นะเพราะว่าอาร์เซนอลอยากปล่อยเชซุสเร็วๆแต่ว่าล่าสุดครับสื่อของอิตาลีครับก็เปิดเผยว่ายูเว่ครับเตรียมขยายสัญญา <laughs> นะครับกับเคนานเยลดิชนะครับหรือว่าเคนันเยลดิชเนี่ยนะครับนะก็เป็นตัวรุกนะครับชาวตุรกีนะก็ถือว่าอาจจะทำให้นักเตะเนี่ยต้องปฏิเสธพวกเหล่าบรรดาอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีไปเลยนะครับสัญญาใหม่เนี่ยว่ากันว่าจะจ่ายกันนู่นเลยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เอ้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ครับนะก็เพื่อจะยุติข่าวลือนะครับว่าจะย้ายไปที่นั่นที่นี่นะแต่ก็ไม่แน่หรอกอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีข่าวขาออกบ้างครับอย่าเรียกว่าขาออกเลยนะฮะบอกว่าเป็น ราชันชุดขาวเอาอีกแล้วนะครับเรอัลมาดริดครับตามส่องครับตามให้แมวมองมาส่องฟอร์มการเล่นของแม็กซ์ดาวแมนครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวที่ทำให้เราอกขันฝันแฝนนะฮะฝันแฝนกันเลยทีเดียว ก็คือเรอัลมาดริดครับให้ความสนใจกับดาวรุ่งอาร์เซนอลนะครับอย่างเจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนนะครับที่เรียกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมเยอะเหลือเกินนะครับตั้งแต่ pre-season มานะครับแล้วก็ในฟุตบอลถ้วยเองก็ดีในฟุตบอล Premierleague เองก็ดีเนี่ยเขามักจะส่งจะถูกส่งชื่อเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามบ้างแล้วนะครับสำหรับการเล่นให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะก็แลดูจะเป็นเรื่องที่น่าน่ากังวลใจหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามาดริดมาเล็งไว้เนี่ยนะครับ เดาว่าน่านะเดาว่าน่าจะไม่ไม่ซื้ออ่ะน่าจะรอเซ็นฟรีอ่ะนะครับให้นักเตะมัน เอ่อคือสไตล์มาดริดนะครับเขาจะอ่อยนักเตะเอาฉันสนใจเธอนะอ่าไอ้เจ้าหนู มาดริดนะมาดริดนะราชันนะนี่นี่นี่เจ้ายุโรปเด้อนะครับสนใจนะครับนะฮะทำให้ตัวนักเตะเองเนี่ยนะครับก็จะออกแนวงองแงกับสโมสรต้นสังกัดอย่างหลายๆคนที่เราทราบข่าวกันดีนะแล้วก็จะไม่ต่อสัญญาบ้างนะครับจะไม่งงคืองอแงนะครับเพื่อที่จะ ให้ให้ตัวเองไม่มีค่าตัวนะครับย้ายฟรีได้นะครับแล้วก็ไปอยู่กับมาดริดนะครับแล้วก็โกยค่าเหนื่อยเยอะๆนั่นเองนะก็หวังว่าเจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนจะไม่เกิดกรณีแบบนั้นละกันนะครับ ไปดูข่าวอื่นๆกันหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับ เอาวิกตอร์เยอเคเรสสักนิดนึงนะครับโอ้โหมีคนพูดถึงเยอเคเรสเยอะมากนะครับแล้วก็ คือตอนนี้เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะลงเล่นให้กับอาร์เซนอลมาเนี่ยครับสิบเกมเก้าเกมสิบเกมนะครับทำได้สามประตูนะครับบางคนก็มองว่ามันน้อยเหลือเกินนะครับบางคนก็มองว่าเฮ้ยนี่ตั้งสามประตูใน Premierleague แล้วนะนะครับนะก็แล้วแต่คนมองนะนะครับแต่ว่า ผมพาไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับอดีตผู้ตัดสินครับอย่างคุณมาร์คแคลนเทนเบิร์กครับนะฮะก็ออกมาวิววิเคราะห์เยอเคเรสว่าตอนเนี้ยนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับจากที่ได้ดูเกมหลังจากที่ผมเกษียณเนี่ยผมมองว่านักเตะระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ยไม่ได้รับการตัดสินแตกต่างไปจากคนอื่นๆหรอกนะครับคือเหมือนกับว่าตอนนี้เยอเคเรสเนี่ยกำลัง ปรับตัวไม่ใช่แค่กับทีมไม่ใช่แค่กับลีกแต่รวมไปถึงผู้ตัดสินด้วยนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่นักเตะ ชื่อดังเนี่ยจะถูกจับจ้องและถูกตามประกบติดเป็นพิเศษครับซึ่งมันทำให้เกิดการปะทะได้ง่ายขึ้นนะผู้ตัดสินก็ต้องการจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นให้ดีนะครับ Premierleague เองก็เป็นลีกที่เล่นด้วยความแข็งแกร่งมากกว่าลีกอื่นๆในโลกนะครับผู้ตัดสินก็เปิดโอกาสให้มีการปะทะกันมากกว่าลีกอื่นๆดังนั้นครับนักเตะจึงต้องเรียนรู้และก็ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งนี้ให้เร็วที่สุดนั่นเองนะ ส่วนคนที่พูดถึง เยเคเรสอื่นๆนะนอกจากคุณ ผู้ตัดสินแล้วเนี่ยนะครับมีทางด้านของเลสคอตครับนะฮะเจริออนเลสคอตครับมองว่าเยอเคเรสเนี่ยมีฝีเท้าแค่พอใช้ได้นะครับโอ้โหนี่เป็นไงเป็นไงอันนี้พาดหัวแรงๆพาดหัวแรงๆนะเดี๋ยวไปดูเนื้อหากันหน่อยดีกว่าว่าเขาแรงแบบที่พาดหัวไหมนะครับเอ่อเลสคอตครับถูกถามว่าวิกตอร์เยอเคเรสเนี่ยนะครับจะพาอาร์เซนอลไปถึงแชมป์ได้หรือเปล่านะครับเอ่อก็ออกมาบอกว่าผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าวิกตอร์เยอเคเรสเนี่ยเป็นนักเตะระดับแค่พอใช้เท่านั้นถ้าคุณต้องการคำว่าแชมป์นะครับกองหน้าของคุณเนี่ยไม่ควรแค่พอใช้แต่ต้องอยู่ในระดับท็อปผมไม่คิดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ Premierleague ได้นะครับโอ้โหแต่แชมเปี้ยนส์ลีกอาจจะเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปนะครับโดยวิธีการหมุนเวียนนักเตะช่วงเวลาพักก่อนรอบน็อกเอาท์ทำให้ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าทีมไหนเนี่ยจะอยู่ในฟอร์มหรือว่ามีสภาพร่างกายอย่างไรซึ่งสถานการณ์ต่างๆนานาเนี่ยเหมาะกับอาร์เซนอลมากกว่านะครับแต่ต้อง ต้องคอยมารักษาฟอร์มให้ดีในทุกสัปดาห์เพื่อคว้าแชมป์ลีกนะครับคือบอกง่ายๆว่าบอลถ้วยเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับ Premierleague เนี่ยอาจจะยังไม่ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็มองว่ายอเคเรสเป็นกองหน้าแค่ธรรมดาไม่ได้ดีมากนะครับไม่ใช่ระดับท็อปนั่นเองนะครับอ่ะใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะ มาดูกันต่อครับวิกตอร์เยอเคเรสครับคว้ารางวัลดาวซัลโวเนชั่นลีกครับนะฮะเยอเคเรสครับได้รับรางวัลดาวซัลโวสูงสุดนะครับของศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับจากผลงาน เก้า ประตู สี่ แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ารายการคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย ช่างสวนทางเหลือเกินนะครับทีมชาติสวีเดนของเขาเนี่ยเรียกว่ารอแร่รอแร่เลยทีเดียวนะครับอ่ะแต่ว่าเนชั่นลีกก็ถือว่าแสดงความยินดีก่อนแล้วกันนะ เก้า ประตู สี่ แอสซิสต์จาก สี่ เกมไม่ธรรมดาเลยครับเยอเคเรส และปิดท้ายที่ข่าวของทาคิฮิโรโตมิยาสึครับล่าสุดก็โพสต์ ไอ จี Story นะลงรูปสนามซ้อมผมข้อความนะบอกว่าผมแค่อยากกลับมาเร็วๆนะครับอยากเล่นฟุตบอลนะครับนะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะเอาใจช่วยอยู่นะรวมถึงผมด้วยนะครับนะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะที่น่ารักอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ไม่ไม่ ไม่ตู้อยู่กินกันเดือนไปนะจริงๆยังมีสัญญาอยู่นะก็ต่างคนต่างยกเลิกสัญญาแล้วก็แยกย้ายได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยไข่กรูมมิ่งคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับนะก็แน่นอนนะครับไข่กรูมมิ่งครับนะฮะก็เป็นเครื่องโกนขนน้องชายหรือว่าโกนขนได้อเนกประสงค์เลยนะครับก็มีเทคโนโลยี Safetec ครับทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้นะครับว่าจะไม่มีเรื่องของอาอาการบาดเจ็บนะจากการ ใช้ไข่ Grooming แน่นอนนะครับ และตอนนี้ครับเขามาพร้อมกับไข่ cleanser ด้วยนะครับนะก็ไว้ใช้ทำความสะอาดน้องชายของเราโดยเฉพาะเลยนะครับ มีค่า พี เอช ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ ตอนนี้เขามีอยู่ สอง กลิ่นด้วยกันนะครับ มีแบบสดชื่น sport sport cool cool นะครับ แล้วก็มีแบบกลิ่น luxury นะครับ มีกลิ่นแบบว่าไม้ๆหน่อยๆนะครับนะชอบกลิ่นไหนเชิญได้เลย ผมตอนนี้ผมเริ่มจะ love luxury แล้วนะครับก่อนหน้านี้ชอบแบบ sport cool cool หน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้สึกเออ luxu ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ซื้อแพ็คคู่นะครับกับไข่ Grooming นะครับมาแพ็คคู่กันเนี่ยมีราคาพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ซื้อเอาไว้ในโพสต์นี้ก็แล้วกันนะครับเข้าไปซื้อกันได้เลยนะก็ของแท้นะครับต้องเรียกว่ามีการดูกันให้ดีนิดนึงเพราะช่วงนี้ของปลอมระบาดเหลือเกินนะครับถ้ามั่นใจชัวร์คลิกใต้ลิงก์นี้เลยครับนะได้ของดีแล้วก็ได้ของราคาดีด้วยนั่นเองนะครับขอบคุณไข่ Grooming ด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับ Gunner Daily ครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวที่เราตั้งใจนำเสนอนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ